เสน่ห์ของคุณนะคะ มันทำให้ใครแบบว่าหลายๆคนรอบตัวคุณเนี่ย เขาก็อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ และช่วงนี้คือ เหมือนเขาอยากรู้เรื่องชีวิตคุณกันอะ อยากรู้อยากเห็นไม่หมด มีความอยากรู้อยากเห็น มีความรู้สึกแบบ เออ อยากรู้การเคลื่อนไหวของเราไปหมด จับจ้องนะคะ ทุกครั้งที่เราอัปเดตชีวิตหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะแอบดูนะคะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอยากรู้อยากเห็น ยิ่งเราปิดบังเนี่ยนะ บอกได้เลยว่าเขาก็ยิ่งแบบทุกข์ทรมานใจนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ และสงสัยการกระทำของใครบางคนอยู่ที่มันดูซับซ้อนนะคะ ก็พูดตรงๆค่ะว่า เนี่ยแหละค่ะ มันถูกที่ถูกทางแล้วนะคะ และในครั้งนี้แม่หมอก็จะเปิดไพ่ดูพฤติกรรมของคน ลักษณะของคนคนนี้ที่แม่หมอสัมผัสได้นะ หนึ่งดื้อ ดื้อ จำอวด หาทำ <laughs> ครบสูตร <laughs> เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าจะต้องแบบนิ่งกับเขาอยู่แบบ หรือว่าต้องช่วยตัดสินอะไรแทนเขาอยู่ตลอดเวลา ตัดสินต้องช่วยแบบ เออ แล้วก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันมาหรือเปล่านะ แต่ energy ไพ่ขึ้นมาเลยว่าแบบ เหมือนยังต้องให้คำปรึกษามีผลประโยชน์อะไรซึ่งกันและกันนะคะ ที่เห็นไพ่ใบนี้ อ่ะ เดี๋ยวช่องเนี้ย เดี๋ยวบัสจะเปิดให้ว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปเขาจะเป็นยังไงในตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ กดติดตามแม่หมอตรงนี้ก่อน นี่นี่กดติดตามแม่หมอตรงนี้ก่อนนะคะ ในช่อง The Sky Tarot แม่หมอปลั๊กกี้ ในช่องนี้นะคะ แม่หมอจะอธิบายเลยว่า เออ ความรักมันควรจะไป step ไหนอะไรยังไงอะ guideline ให้หมดเลยนะคะ บอกราส่งราศีด้วย คนนี้ถามว่าราศีคนนี้เอาคนนี้ก่อน คนนี้ที่ปักเห็นนะ แม่หมอเห็นอ้ายไพ่ร่วงสองใบ เนี่ยเห็นไหมมาแล้วก็คือราศีเมถุน ราศีตุลนะคะ แล้วก็มีราศีสิงห์นะคะ ที่แม่หมอเห็น คือในทั้งหมดเนี่ยที่เราสัมผัส energy ได้นะคะ energy ของเขาเนี่ยมีความเป็นชาวธาตุไฟสูงมาก ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรทำให้สุด และเขาชอบคุณตรงที่ว่าคุณมี energy เดียวกับเขาอ่าอยากเล่นกับไฟไง ไฟกับไฟอยู่ด้วยกันเป็นอะไรคะทุกคน <laughs> ก็ไฟ ไฟลุกท่วมเลยทีนี้ คือมันเหมือนไอเดียคุณ chemical มันเข้ากันดีอะค่ะ เขาก็เลยมีความคาดหวังว่าเขาอยากจะพัฒนากับคุณมากกว่านี้ energy คนนี้เป็นคนดื้อ ก็ยังคงพูดเหมือนเดิมว่าดื้ออยู่เหมือนเดิมนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เกิดลงท้ายเลขสี่ หรือว่าคนเกิดวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเวลาช่วงที่มีเลขสี่ประกอบด้วยนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะเจอเขาในช่วงเมษายนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเจอในช่วงเดือนกุมภาหรืออาจจะเจอในกรกฎานะคะ อ่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ มีการเข้าสังคมที่เขาเรียกว่าวางตัวดีนะคะ เป็น energy ที่เขาวางตัวดีมากๆ อ่ะ ดูใบหนึ่ง เออ แต่เขาดูสับสนเวลารับมือกับเรื่องเราเนาะ ด้วยความที่เราเป็นคน energy แบบ ด้วย ด้วยการที่คุณเป็นคน energy ที่แบบว่าตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นดวงใหญ่ ทำให้เขารู้สึกว่าการรับมือกับคุณอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากนะคะ เห็น energy คนเกิดวันศุกร์และคนเกิดวันอังคารนะคะ จะอยู่สองวันนี้นะ อ่ะ โละ ยังไม่จบค่ะ ดูช่องนี้ต้องบอกรายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า Energy คุณกับเขาอะเวลาแบบ อยู่ด้วยกันเขาหวั่นไหวขนาดไหน ขอสามใบพอ อืม ในสามใบนี้นะคะปักจะเปิดดูเลยว่า energy เขากับคุณเวลาอยู่ด้วยกันอะเขาเขามีเขามีข้างในความรู้สึกลึกซึ้งกับเราแบบไหนนะคะ <laughs> อยากเอาชนะ เออ อยากเอาชนะ อยากได้สถานะที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อยากได้แบบ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณเรื่องส่วนตัว อยากรู้ไปหมด เออทำไมเขามีความขี้เผือกขนาดนี้เนาะถ้านั้นเรามาดูกันต่อว่าเขาจะจริงจังกับคุณไหมอะตัดตัดกองหนึ่งอันตัดกองอะตัดกับตัด ตัดกับตัดอีกทีนึงมา ดูซิว่าจะจริงจังไหมนะคะ มาเรามาดูกัน เนี่ยค่ะ จริงจัง จริงจังไหมจริงจัง ดูอาจจะแบบว่าลักษณะการมาของเขาคนนี้ก็คือคุยตรงๆไหม ก็อาจจะมีการอ้อนๆขอขอคุยอะไรแบบ ขอสถานะชัดเจนเลยแหละ แต่ว่าวิธีการพูดอะคุณอาจจะไม่ได้ถูกจริตจะใจเขาถนัด แต่ว่าก็เห็นว่าคบหากันนะ มีการคบหากันมีการตกลงกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้อยู่ในระยะยาวค่ะ คุยกันไปได้เรื่อยๆ สานสัมพันธ์ได้เรื่อยๆนะคะ ขึ้นเป็น The Moon นะคะ ขึ้นเป็นสองถ้วย ใครที่เห็นคลิปนี้ต้องบอกได้เลยว่าโอกาสที่จะได้สมหวังในช่วงตามเทศกาลต่างๆ สูงมาก เหมือนคนนี้เขาอยากทำเล่นใหญ่กับคุณ เขาอยากเล่นใหญ่กับคุณมากๆว่าคุณจะต้องตกเป็นของเขาในช่วงเทศกาลที่สำคัญ ฉะนั้นเขาต้องการให้มันเป็นวันครบรอบ แสดงว่าคนนี้ค่อนข้างจริงจังกับคุณพอสมควร อยู่ที่ว่าลูกดวงจะตอบตกลงไหม ซึ่ง Chariot คือลูกดวงก็ถือว่าต้องคือใจเย็นมากสิบถ้วย เอ้ยสิบเหรียญก็คือ อะไรก็ตามที่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ checklist หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันใช่คุณก็ตอบตกลง แต่ถ้าคุณยังไม่ใช่คุณก็บอกว่าขอดูไปก่อนนะคะคำแนะนำเพิ่มเติม ไพ่บอกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ เพราะว่ามีความ เป็นคนที่รับมือกับคุณได้ทุกรอบ รับมือกับคุณได้ทุกรอบด้านเลยดีกว่านะคะคำแนะนำเพิ่มเติมคือไพ่บอกว่าลองเช็คดูว่าความสุขของคุณกับเขามีไหม แต่แม่หมอมองว่ามีนะคะ มันเต็มที่ไปหมด คุณก็น่าจะสมหวังในความรักกับคนนี้แหละ แต่ว่าข้อเสียของคนนี้นะ ปักขอดูสองใบ เขาเป็นคนดราม่านิดนึง เออ แล้วเราขี้รำคาญปะล่ะ นะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะ ก็คือคุณอยาก ให้เขาพิสูจน์เป็นคำพูดหรือว่ารูปธรรมหรือหลักประกันอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะสื่อสารด้วยความที่เขาเป็นเด็กถือเหรียญน่ะ อาจจะแบบว่าอาจจะรวบรวมสื่อสารคำพูดบางอย่างหรือการกระทำบางอย่างทำให้คุณเข้าใจเขาผิด ฉะนั้นอาจจะมีช่วงผิดใจอะไรอย่างนี้นิดนึง แต่โดยภาพรวมคือคนนี้เป็นคนที่โอเคสำหรับแม่หมอนะ ฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าลูกดวงอ่ะจะโอเคไหม ใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วอยากจะดูดวงส่วนตัว ให้กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ กดไปที่รูปพระจันทร์ตรงนี้นะคะ ช่องแม่หมอนะคะ อยู่ตรงนี้ The Sky Tarot นะคะ ในช่อง TikTok แม่หมอจะมีรายละเอียดอยู่ว่าใน The Sky Tarot คุณจะต้องติดต่อแม่หมออย่างไร สังเกตให้ดีว่าชื่อที่ติดต่อกับชื่อที่คุณกำลังฟังคลิปอยู่ต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรงไม่ใช่กดไปที่อื่นคือไม่รู้นะจ๊ะ แล้วใครอยากอ่านไพ่ทาโร่อยากอ่านไพ่ตัวเอง ให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ ให้มันอ่านลื่นนะคะ แม่หมอก็มีคอร์สสอนอ่านแล้วมาสอบถามหลังบ้านกับแม่หมอได้เลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขทำนายแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็คอมเมนต์นะคะ กดใจเก็บซิปเก็บเซฟคลิปนี้ไว้เป็นคลิปโปรดของคุณ เพราะว่าวันหนึ่งถ้าคุณเจอคนนั้นหรือว่าคุณกำลังรับมือสถานการณ์แบบนี้แล้วคุณเจอคุณจะได้กลับมาฟังคลิปนี้ได้ แล้วก็นึกถึงคำทำนายของแม่หมอไว้นะคะ